สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin ในเมนูแกงขี้เหล็กนะคะ วันนี้เราจะแกงขี้เหล็กกับ เนื้อไก่กันนะคะ อันนี้คือใบขี้เหล็กที่เราไปเด็ดมานะคะ มันจะมีลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเด็ดใบขี้เหล็กแล้วก็เอาไปต้มรินน้ำทิ้งสักสองรอบนะคะ ตอนต้มก็ใส่เกลือไปสักเล็กน้อยนะคะ วิธีที่เราจะเลือกใบขี้เหล็กเราจะเลือกแค่ใบอ่อนนะคะ ใบแก่เราไม่เอานะคะ ก็คือถ้าเราได้มาอย่างนี้เราก็เด็ดเอาอย่างนี้เลยนะคะ เอาแค่ใบอ่อนเอาไปต้มค่ะ แล้วก็รินน้ำทิ้ง หลายๆรอบล้างให้สะอาดนะคะ อันอย่างเงี้ยแก่เราไม่เอานะคะ ค่ะ เมื่อเรารูดใบขี้เหล็กจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราเอามาใส่หม้อ แล้วก็ใส่เกลือไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ เอาไปใส่น้ำพอท่วม แล้วก็เอาไปต้มรินน้ำทิ้ง แล้วก็บีบ เอ่อ เอาน้ำที่ข้นๆออกให้เหลือความขมน้อยที่สุดนะคะ เราไปต้มกันเลยค่ะ มาดูขี้เหล็กที่เรา เอามาต้มนะคะ ต้มให้มันเดือดพล่านอย่างนี้เลยนะคะ ต้มไปสักครู่แล้วไปรินน้ำออก แล้วก็ ล้าง ด้วยน้ำเปล่า บีบน้ำที่มันขมๆออกสักสองรอบนะคะ ต้มแบบนี้รินน้ำทิ้งสักสองรอบนะคะ แล้วค่อยเอาไปแกงนะคะ ต้มไปเรื่อยๆก่อนค่ะ แล้วค่อยรินน้ำทิ้ง ค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมในการทำแกงขี้เหล็กวันนี้เราจะใส่เป็น เนื้อไก่นะคะ จะเป็นสะโพกไก่หนึ่งชิ้นแล้วเนื้ออกไก่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีใบขี้เหล็กที่เราเอาไปต้มใส่เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วรินน้ำทิ้งไปสองรอบ แล้วก็บีบเป็นก้อนๆเพื่อลดความขม ล้างน้ำสะอาดหลายๆรอบนะคะ เพื่อลดความขมของใบขี้เหล็กก็จะได้สามก้อนนะคะ ก็มีกระชาย เดี๋ยวเราจะเอากระชายหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มาตำรวมกับพริกแกง วันนี้เราใช้พริกแกงสองถุงนะคะ กระเทียมสองหัวกะทิแล้วก็ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะมาเอากระชายหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อสะดวกในการตำค่ะ ตอนนี้เรามาตำพริกแกงนะคะ ใส่กระเทียมไปสองหัวเลยค่ะ ตักพริกแกงใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กระชายลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้พริกแกงลักษณะอย่างนี้เอาไปแกงขี้เหล็กใส่ไก่แล้วค่ะ เราไปแกงกันเลยค่ะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันใส่พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ก็มีพริกแกงกระเทียมแล้วก็กระชายใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ แกงจะอร่อยก็สำคัญตอนนี้นะคะ คือผัดพริกแกงให้หอม ให้กะทิแตกมันค่ะ เติมกะทิไปเล็กน้อยค่ะ เติมกะทิลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เมื่อได้เมื่อได้พริกแกงลักษณะอย่างนี้แล้วเราเอาไก่ของเรามาใส่นะคะ เนื้อไก่เราก็ไปล้างแล้วก็พักสะเด็ดน้ำนะคะ ผัดเลยค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เพื่อไก่ที่เราทำไก่ให้สุกก่อน เพื่อไก่ของเราจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เอาน้ำที่ซึมออกจากเนื้อไก่ให้มันแห้งดีค่ะ ปรุงรสด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายไป สักสองช้อนชานะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ เมื่อเราคั่วไก่จนได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว เราจะมาใส่น้ำไปนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เร่งไฟร้อนค่ะ ปิดฝารอให้น้ำเดือดเรามาดูกันนะคะ น้ำเดือดแล้วรอให้ไก่สุกสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ ดูว่าไก่เราสุกดีหรือยังนะคะ ค่อยใส่ขี้เหล็กลงไป เรามาชิมรสชาติดูกันเลยนะคะ อืมอ่อนเค็มนิดนึง จะเติมเกลือไปประมาณปลายช้อนชานะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ ชิมดูอีกรอบค่ะ อืมคราวนี้ใช้ได้เลยค่ะ ดูไก่เรานะคะว่าสุกดีแล้วนะคะ เรามาใส่ใบขี้เหล็กลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามาใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ไก่ของเราปิดแก๊สเลยค่ะ เรามาเสิร์ฟใส่จานร้อนๆกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ไก่ของเราทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ